กอร์เท็กซ์หรือสาร PTFE ย่อมาจาก Polytetrafluoroethylene ค่ะ สารชนิดนี้เป็นสารสังเคราะห์ ซึ่งในทางการแพทย์ใช้ทำหลอดเลือดเทียม คราวนี้ก็มีคนนำเอาเจ้าวัสดุนี้ค่ะมาใช้ในการเสริมจมูก โดยที่ตัวกอร์เท็กซ์เองจะเป็นวัสดุที่มีลักษณะเป็นแผ่นๆ ข้างในจะเหมือนมีรูเล็กๆเล็กๆอยู่เยอะค่ะ เวลาที่ใส่เข้าไปในร่างกายเรา ร่างกายก็จะมีการสร้างเนื้อเยื่อต่างๆ เข้ามาตามรู ดังนั้นก็เลยเป็นความเชื่อที่ว่าการใช้กอร์เท็กซ์ในการเสริมจมูกจะทำให้จมูกดูเนียนดูเป็นธรรมชาติ ไม่เกิดพังผืดใดๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะ เจ้าเนื้อของร่างกายเราที่แทรกซึมเข้าไปอยู่ในกอร์เท็กซ์เนี่ยแหละค่ะ คือพังผืดชั้นดีเลย เคยแก้คนที่เสริมจมูกด้วยกอร์เท็กซ์มาหลายเคสอยู่เหมือนกันค่ะ เวลาแก้กอร์เท็กซ์เนี่ยพังผืดจะเยอะมาก อันนี้คุณหมอที่ทำจมูกทุกคนจะรู้ดีเลยนะคะ
นี่เลยค่ะคือกอร์เท็กซ์นะคะ เอาออกมาจากในจมูกคนไข้จะเห็นว่ามันเหนียวมากๆเลย แล้วก็มีพังผืดเยอะมาก
อ้าวเสริมกอร์เท็กซ์มาแล้วดูเป็นธรรมชาติมาแก้ทำไม ก็เพราะว่าทรงมันไม่เป็นธรรมชาติค่ะ รูปทรงจมูกที่จะดูเป็นธรรมชาติรับกับใบหน้าขึ้นอยู่กับการออกแบบค่ะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ จมูกแต่ละคนเนี่ยการออกแบบองศาให้รับกับหน้าจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่การที่เอาแผ่นแผ่นหนึ่งมาแปะลงไป คือมันจะต้องมีส่วนที่หนาบางแตกต่างกันไปตามโครงสร้าง ซึ่งตัวกอร์เท็กซ์เองจะไม่สามารถที่จะมาเหลามาให้มัน curve รับกับโครงสร้างต่างๆตรงนี้ได้ค่ะดังนั้นการใช้กอร์เท็กซ์เสริมจมูกไม่ได้ทำให้จมูกดูเป็นธรรมชาติได้มากขึ้นเลยค่ะ